ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ <laughs> เด็กๆไปน้อง เฮ้ยไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ ไอ้เปียกข้าเราสงสารเองจริง อย่าดีฝ่าไอ้น้อง ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เอ็งอย่ามาทำซ่า นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไฮไลท์